สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรพึ่งตนกับไม้แล้วครับผมมาเยี่ยมฟาร์มของพี่เล็กเนาะครับเนาะพี่เล็กอยู่ ที่ว่าโครงการของพระราชดำริเนาะครับเนาะที่ว่า มาทายไปแล้วสองครั้งแล้วพี่น้องครับผมคันนี้จะถามเพิ่นว่าเพิ่นได้แพะหลายขนาดนี้ครับผมว่าเพิ่นที่เลี้ยงจังไดจึงประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นบอกว่าโครงการเพิ่นสิเฮ็ดไปหลายๆอย่างอยู่เนาะครับเนาะยังบ่ต้องสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทางจังไดครับเพิ่นพัฒนาของฟาร์มเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะจะได้พี่น้องจะได้ฮู้นำกันว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดจึงได้แพะหลายขนาดนี้เราโครงการของเพิ่น ต่อไปภายหน้าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังอีกเพิ่มอีกเนาะพี่เนาะพี่น้องเข้ามากดไปกดแชร์นะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กันนะผู้ใดอยากเรียนรู้แล้วครับเนาะก็ฟังคลิปนี้ครับเด้อ ว่าโครงการของพี่เล็กเพิ่นสิเป็นจังไดครับผมไปพี่น้องไปเบิ่งแพะเพิ่นประกัน แพะเพิ่นหลายๆพี่น้อง <laughs> แพะหลายกระดอกครับผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่ครับผม นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ ใกล้สิเข้าลูกเข้าล่างแล้วพี่น้อง พุ่นเพิ่นก็ปลูกบักอื้อพุ่นไว้เศรษฐกิจพอเพียงของเพิ่นเนาะจอมโพนเพิ่นก็มีเห็นบ่นี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นจอมโพนเด้อครับเพิ่นจอมโพนเด้อ จอมโพนแล้วก็มีบักอื้อก็มีบักฮุ่งอยู่จอมโพน <laughs> หาเด็กน้อยบ่ฮู้จักว่าจอมโพนเป็นจังได <laughs> เจ้าไทยจอมโพนให้เด็กน้อยเบิ่งก่อน นี่พี่น้องนี่จอมโพนเพิ่นนี่ครับโอ้อย่างงามเลย นี่ครับ ข้างหน้าเพิ่นก็มีต้นไม้เนาะครับเนาะนี่เพิ่นได้วิวพี่น้องเบิ่งจักครั้งครับผม นี่แหละบ้านเพิ่นครับผม แพนี่ก็อยู่บ้าน อยู่ดบพี่น้องอยู่คลองตะสายเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นตำบลชุมกลุ่มพี่น้องอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วพี่น้องหลายคนก็บอกว่าท้ายแล้วคือจังบ่บอกจังหวัดแน่ว่าซั่นบ่บอกจังหวัดให้แน่ว่าซั่นว่า จังหวัดบ่ฮู้ว่าจังหวัดหยังว่าซั่นพี่น้อง จังหวัดสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จังหวัดสระแก้วเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่บอกจังหวัดอีละ <laughs> ไปพี่น้องเบิ่งแพน้ำกันครับผม นี่ครับแพเพิ่น นี่ พุ่นบรรยากาศของเพิ่นเนาะพุ่น โอ้หลายกระดอพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่น หลายครับผม มางวันนี้หลายเก่าๆครับผมผักยังหลายเลยถ้าผมบ่ขายออกนี่เป็นร้อยพุ่นพี่น้องเพิ่นก็ขายออกไปเรื่อยครับผม
ร้อยกว่าอยู่
ร้อยกว่าพุ่นละเพิ่นขายออกไปเรื่อยครับผม
อันนี้เลี้ยงแบบว่าบ่ได้ซื้อเขาเด้
อ๋อ
นี่คือเลี้ยง
เลี้ยงธรรมชาติเฮาอ๋อ เพิ่นเลี้ยงธรรมชาติพี่น้อง ไปเฮาขอไปข้างในครับพี่น้องเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
สิเอานมให้ลูกแพะ
อ๋อเอาน้องทุกแพะบ่
<laughs> เสริมมันเนี่ย
เสริมอาหารเสริมบำรุงมันอ๋อเสริมบำรุงแพะ
ว่า พอให้มันได้กินนมกับแม่มันได้
กินนมกับแม่มันได้บ่อ๋อเอานมให้แพะ
ว่ามันแข็งแรง อ่ะแม่แม่แม่ลูกแม่แม่
ตัวน้อยนี่บ่นี่อ้าว พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งกินนมครับผมแพะกินนม
แม่
บ่แม่นนี่ ไปหนึ่งไป
<laughs> ขอนมขอนม
เออ ไม่ใช่นี่นะจ้าไม่ใช่นี่จ้า
นี่อยู่นี่ลูก
นี่อ่ะ
อ่ะแม่แม่แม่
เอ้ยมันออกสามตัวใช่มันกินนม โอ้แฝดสามเลย
เสริมให้มัน
โอ้เสริมนะ
แฝดสองเดี๋ยวก็ซอยให้มันเพราะมันได้อันนี้กินนมแม่มันได้
ฮะ
ถ้ามันน้อยหลายมันก็
อะ โอเค เอาพี่น้องนี่มาเบิ่งแพะกินนม <laughs> อืม
<laughs> ตัวนี้ก็ซอย ซอยจักหน่อยนึง
อ๋อ
คือว่าเอานมซอยหน่อยนึง
อ๋อ
พอให้เขาได้สู่กับแม่ได้นะเรียนตามแม่ได้นะ
อ๋อครับผม
พอมันเรียนตามแม่ได้แล้วเขาก็ปล่อยมัน
อื ม
ให้มัน
ให้กินนมหยังมันเนี่ยนมหยังนี่
ตัวนี้สิเป็นนมที่ดีที่สุดของแพะ
อ๋อ
จ้ะ มันสิเป็น
อืม
ของไอ้ที่หยังก่อน มันเป็นนมยี่ห้อหยังเนาะเดี๋ยว
เออ
นึกก่อน
แต่ก็เป็นของแพะ
เป็นดีที่สุดอ่ะ
อ๋อโดยของแพะโดยตรงมันบ่
มันเป็นนม แม่น
อ๋อเป็นของแพะโดยตรง
สิเป็นแพะอ่อน
อืม
ออกใหม่โดยตรงเลยกินแล้ว
แพะหลังคลอดเนาะ
จะบ่ขี้ไหล
อืม ครับผม
ท้องจะบ่เสีย
อ๋อ
มันจะเป็นแพะไอเป็นผสมแคลเซียมเลยนะมันจะมีแคลเซียมอยู่ในนี่เลย
อ๋อก็เสียมใน ให้ร่างกายมันสมบูรณ์นั่นบ่แข็งแรงแคลเซียมในพร้อมเออ
นี่ก็เพิ่งค้นหาพ่อนมนี่
อืมอืมๆๆๆ
เพราะว่าไอ้ตะกี้ใส่พวกนม พวกงัวแดงพวกอีหยังที่นี่แพะมันขี้ไหล
เออๆ ขี้ไหลท้องเสีย
มันเป็นนมสัตว์มันขี้ไหล
อ๋อ อืม
แต่ทีนี้นมตัวเนี่ยมันเป็นนมที่ว่า คือแพะกินไปมันสิบ่มีการแพ้
อ๋อ
ท้องสิบ่เสียบ่หยัง
เพราะว่าเขาเฮ็ดมาโดยแพะโดยเฉพาะแม่นบ่
แม่น มันเป็นของพวกพรีเมียมอ่ะ
อ๋อพรีเมียมครับผมอืม
คันผู้ใดเสียนี่ก็อันนี้เด้อมันสิได้บ่ได้เสียลูกแพะนะ
อ๋อครับผม
เพราะว่าเราเลี้ยงมาเราก็เสียดายมันเนาะ
แม่น
คันมันกินนี่เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ตาย
อืม
แพะนี่คันนอกจากว่ามันบ่กินนมแล้วมันถึงสิตาย
พี่น้องเด้อ อ๋ออ้าวพี่น้องหาเพิ่นอยากได้นมจั่งซี้เพิ่นสิไปหาอยู่ทางใดเนี่ย
ถ้าเขตเรามันก็มีอยู่ร้านเดียวอยู่วัฒนา
บ่โอ้อยู่วัฒนาเนาะบ้านเราวัฒนาเนาะแต่ก็พี่น้องก็
มันเป็น
search หาตามเน็ตเอาเนาะว่าเป็นนมหยังเนาะครับเนาะ
ของพรีเมียม
แต่พรีเมียมเนาะครับเนาะ
มันเป็นนมที่แบบว่ามัน
อืม เออเอาเยอะๆๆเอาเว้ากันจั่งโดนตั้งนานแล้วพี่น้องบ่ทันรู้ว่าเพิ่นมาจากไสบ้านเพิ่นอยู่ไส <laughs> เดี๋ยวพี่น้องก็สิบ่รู้แล้วว่าซั่นเอาสอบถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นชื่อจั่งใดเอ้า เอาพี่ ขอสอบถามพี่แหน่
ซื้อดำมาจากห้วยซันบ้านห้วยซัน
พี่ดำเนาะ ครับผม
ตำบลช่องกุ่ม
หม่องสุขุมเนาะ
อำเภอวัฒนานคร
จังหวัดหยังพี่
จังหวัดสระแก้ว
เออบอกเพิ่นคักๆแหน่ว่าจังหวัดหยังบ่เห็นบอกว่าซั่น
เพราะว่า
อืม
อันที่มาอยู่นี่มันเป็นโครงการของพระราชดำริ
โอ้นั่นมันเรื่องนี้ครับผม
จ้ะเป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้าน
จ้ะ
ตำบลสระแก้วเนาะพี่เนาะ อ๋อ
ตำบลช่องกุ่ม
ตำบลสุขุม อำเภอ
คือมันเป็นในหมู่บ้านโครงการพระราชดำริ
อ๋อของกันเขาก็บ่เคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วเนาะ
มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
มาจะมาอีกแล้วครับผมตัวนึงเห็นบ่ครับผม
ขอ
นี่มาอีกแล้ว นี่ครับผม นั่นอีกแล้วมัน
สำหรับแพะอ่อน
เคยได้กินแม่นบ่เนี่ย
แม่น
มันเคยได้กินครับผม
คือมันสิเสริมของมัน
เออมันจะเสริมของมันไงมันเคยได้กิน
มันสิมีแคลเซียมในโตเลยในตัวนมนี่เลย
เอ อ ขอท่าครับผม
แต่ถ้าเราไปเอาเป็นพวกนมงัวมากินโดยตรงนั่นมันขี้ไหล
มันเป็นของคนเนาะน่ะเนาะ จั่งว่าเนาะ
นี่มันเป็น
ของสัตว์โดยตรง
แบบนมพิเศษเลย
มีแคลเซียม
สำหรับลูกอ่อน
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงเอานมก่อนลูก
เออ เติมน้ำก่อนจ้าโอ้เลียปากแบบๆเลยแหมได้กินเนี่ย เลียปากแบบๆเลยตัวน้อย นี่ ผมพี่น้องบรรยากาศครับผมบรรยากาศโอ้ยแหละเพิ่นหลายกระดอกครับผม นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนมแม่แม่แม่ลูก
สองตัวมันออกพร้อมกันปะนี่
แม่แม่ ออกไล่ๆกันคนละมือ
คนละมือเบ้ยเนี่ย
แม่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 พูดอะ
กินนมกินนมอีกกินนมอีกโอ้ยดูดกินดีเลย
นั่นนะ
พี่น้องแพะกินนมเห็นบ่คือจังเด็กหน่อยจัง <laughs> มันตาลแป้วเลยเห็นบ่เนี่ย
กันอีกอาทิตย์หนึ่งที่นี่เขาก็ ปล่อยให้กินนมแม่แต่เขาก็กินนมแม่อยู่แล้วละจริงๆนะแต่ว่าเขาเสริมเพื่อให้มันไอ้
อ๋อ ครับ
แล่นตามแม่ทันนะว่ายังไงเออ
เออมันแข็งแรงกว่าเนาะ มันแข็งแรงเร็วกว่ากัน
เพราะว่าเขาเสริมไปปุ๊บนี่มันก็สิแล่นตามแม่แม่ไปนั่นก็แล่นตามทันนะ
ครับผม
ว่ามันเป็นแพะผสมมันบ่คือแพะพวกบอพวกหยังนะ
เออแม่นๆอยู่ครับผม
พวกนี้มันสิแล่นตามแม่กลางแดด
เออแม่นดิ เออกินดีเว้ยเออ
แต่รุ่นนี้ก็ออกมาหาโตมือรุ่น
บ่
ออกได้ไล่กันหาโต
มีเสียบ่ล่ะงวดนี้
มีตัวหนึ่งมันบ่ค่อยแข็งแรงแต่ในท้องมันก็บ่กินนม
นี่ครับผม
อัตราที่มันสิตายคือมันบ่กินนมนี่ล่ะ
แม่นแล้วเนาะนี่เห็นบ่
คันมันกินรอดทุกตัว
รอทุกตัวนะกินนมครับผม
แต่ส่วนมากจะรอดนะ อ่ะแม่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 ฮะ
ผมพี่น้องผมบรรยากาศทางแพร่เพิ่น
หักอีกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ เห็นบ่ รวมแล้วจักตัวอยู่นี่ครับอยู่นี่
เป็นร้อยพุ่นละ
100 กว่าตัวเนาะ
จ้ะ
100 กว่าตัวพี่น้อง100 กว่าตัวพุ่นเด่นจังหลายครับผม ครับผม
แม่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 
100 กว่าตัวขนาดนี้เฮายังบ่ประสบความสำเร็จบ่จังได
มันยังบ่ทันเป้าหมายของเขา
โอ้เป็นเป้าหมายของเฮา
มันบ่ทันทำทอเป้าหมายของเขา
อ๋อ เป้าหมายเฮาต้องได้หลายกว่านี้อีก
แม่น
อ๋อ
เป้าหมายเขามันต้องร้อยขึ้นน่ะ
เอา100ขึ้น
ร้อยขึ้นแม่แพะร้อยขึ้นอ่ะจับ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 
อ๋อ100ขึ้นยังสิประสบความสำเร็จของเฮาเนาะ
แม่น
ว่าแต่บ่ขายก็ได้ตั้งหลายเด้เนาะ
ได้หลายติขายไป
ถ้าบ่ขายก็100 กว่าพุ่นเด่น
ขายไปเรื่อยๆ
อ๋อ กะลูกค้ามาซื้อก็จังไดล่ะเนาะเฮาต้องขายเนาะก็ต้องแบ่งกับแปะแบ่งปันกันเนาะเห็นบ่พี่น้อง มาเลยครับผมดูก่อน
เป้าหมายก็100ขึ้นละ
100ขึ้นเนาะครับเนาะ
แม่พันธุ์จัก100นี่คืออยู่ได้
อ๋ออ๋อแม่พันธุ์100พี่น้อง ขนาดเพิ่นแพร่ขนาดหลายขนาดนี้100กว่าตัวเพิ่นยังว่าบ่ประสบความสำเร็จพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงมานี่โอ้
ถ้าเรามีแม่แพะยืนต้นยืนขาไว้เลย100ตัวนี่คือว่าเราอยู่ได้
อ๋อ โอ้ๆๆๆๆๆ
เราก็สิได้ขายลูกมันขุนลูกมันขายต่อบัดนี้
อืมๆๆ อืม
แต่ช่วงนี้มันนั่นขายเป็นพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อ แต่แสดงว่าแม่แพะเราบ่ทันมียืนต้นหลายตัวเนาะ
จ้ะ
อ๋อนี่พี่น้องโครงการของเพิ่นครับผม เพิ่นจะให้แม่แพะยืนต้นจัก100ตัวพี่น้องแล้วเพิ่นจั่งสิขายลูกมันออกไปครับผมแต่ก็ถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จแล้ว
สิขุนลูกขายออกบัดนี้
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีแม่แพะบ่ทันถึง100ตัวแต่ว่าเริ่มทำตัวน้อยๆนี่ก็สิได้ประมาณ100กว่าตัวเนาะแต่ว่ามันบ่แม่นเป็นแม่เนาะ
ร้อยร้อยอยู่ อืม
เออมันไม่เป็นแม่
มันก็ยังน้อยกันอยู่
ยังน้อยกันอยู่ครับผมพี่น้องเพิ่นได้เป็นแม่ครับผมแต่เพิ่นบอกว่าการสิประสบความสำเร็จเพิ่นว่าตั้งแม่แพะต้อง100ตัวครับผมแล้วส่วนที่มันออกลูกมาเพิ่นก็สิขาย
ขุน
ขุน
ก็คือเราออกมาในแม่แพะ100ตัวนี่คันแม่นออกลูกมาปึ๊บเราก็สามารถแยกขุนได้เลย
อ๋อเราก็ขุนขายบ่คะนี่
แม่น
เราสิเฮ็ดระบบขุนแม่นบ่
ใช่
อ๋อพี่น้องครับผม
เพราะว่าถ้าเราไปหาซื้อลูกมาขุนน่ะมันลำบากคักโพด
อืมอืมๆๆแม่นๆแม่นอยู่
อือ ผู้เพิ่นขายเพิ่นก็บ่อยากขายตัวน้อยเพิ่นก็อยากขายแต่ตัวใหญ่คือว่านั่นล่ะ
เออแม่นๆเพิ่นก็อยากได้แม่ท้องเนาะอืมแม่นๆอยู่คือจั่งเจ้าว่าหั้นล่ะ
แม่น ทีนี้ก็เลยว่าเราก็เอาลูกของหมู่เรานี่ล่ะไปขุน
เออแม่น ขุนขายเพิ่นว่าติเออ
แม่นบัดทีนี้ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดเพิ่นสิซื้อไปเฮ็ดพันธุ์หรือว่าสิจั่งใดก็ว่ากันไปหั้นนะ
ครับผมอืมแต่ว่าขออย่างเดียวก็ให้แม่ท้องมันยืนต้นไว้100ตัวเนาะ
แม่น
เออให้แม่มันยืนต้นไว้100ตัวจั่งซั้นเราก็จะโอเคแล้วเนาะ
ก็คืออยู่ได้เลยล่ะ
อืม คืออยู่ได้เนาะอืมแม่นอยู่พี่น้อง
คือบ่ต้องไปเฮ็ดงานอื่นน่ะไป
แม่นแม่นแม่นอยู่ แต่เราเปรียบเทียบว่ารายเท่าตัวน้อยตัวนี้ก็100ตัวแม่นแล้วเนาะเพราะว่ามันบ่ได้เป็นแม่หลักเนาะ
แม่น
อืมมันมีแม่หลักเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ทันได้เป็นแม่100ตัวครับผมแต่ว่านี่ก็มันก็ได้100ตัวแล้วแต่มันเป็นตัวน้อยครับผมตัวน้อยแหน่ตัวใหญ่แหน่ผสมกันครับผมแต่ว่าตัวแม่บ่ทันถึง100ตัวครับผม เพิ่นก็อยากได้100ตัวว่าซั่นเพิ่นว่าสิประสบความสำเร็จว่าซั่น
คือแม่พันธุ์100ตัวยืนไว้เลยนี่ก็คืออยู่ได้นะไป
ครับ อืม อืมครับผมเพิ่นอยากได้แม่พันธุ์100ตัวแล้วก็คืออยู่ได้คือว่าเพิ่นจะปะเอาตัวน้อยมันมาขุนขายให้พี่น้องนั่นล่ะครับผมอืมนั่นล่ะ
เราก็สิเอาลูกขุนบัดนี้เราบ่ต้องไปแล่นหา
ครับบ่ต้องไปหาแล่นซื้อฟาร์มอื่นเนาะ
คันไปแล่นซื้อมันโอ๊ยกว่าสิได้
กว่าจะได้แล้วบางคนเขาก็บ่ขาย
ผู้เพิ่นเลี้ยงเขาก็บ่อยากขายดอกแพะน้อย
อืมแม่นนั่นแหล้วเนาะอืม
นี่อย่างจั่งรุ่นนี่ เราคันมันออกมาพร้อมกันปึ๊บสัก10แม่พร้อมกันหรือ20แม่พร้อมกันน่ะเราก็ขุนได้เลยไง
แม่นนั่นแหล้วเนาะอืม
อืม คันมันออกพร้อมกันน่ะ
โอ้ได้10แม่20แม่ออก2ตัวสิบ่บักอย่างหลายบ่นี่
นั่นติ
ว้าย
<laughs>
20แม่ออก2 ตัวบ่40 ตัวบ่เจ้าว่า
เราก็เอาแบบนั้นล่ะเนาะ แม่น
40ตัวคูณจัก2เดือนก็ไปแล้ว
เออ
ออกมาอีกว่าติเนาะ
เออ มันก็เวียนออกล่ะคันแม่น 100 ตัวมันเวียนเบิดปีพอดีนั่นล่ะ
เออเวียนออกมาอีกคะนี่ เออบ่ปีบ่ชาตินี่เออเออขอท่าขึ้นแม่นโอเคอยู่เว้าถูกอยู่ อืมๆ
อิ่มแล้วไป
ถ้าเราขายเป็นขุนนี่ขุนออกไปนี่แสดงว่านี่เราจะเห็นเงินมาตลอดเวลาเนาะ
แม่น ก็คือเราสิเห็นรายได้ทั้งปีนะคันเราเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
เออแม่นนั่นติ เออครับผม
ถ้าจั่งซี้คือแม่แพะมันก็บ่หลายทีนี้ถามว่า มันได้ขายมันก็ได้ขายอยู่แต่ว่ามันก็แบบว่ามันก็บ่ได้เป็นล็อตๆๆเนาะ
ครับผม
เออ
พอเราขายไปมันก็ขาดทั้งเรานี่ว่าติเนาะก็บ่ครบ100ตัวคือเก่าว่าติ
แม่น แม่น
แม่นครับผมอืม
แต่แม่นว่านี่เว้าถึงว่าเรื่องขายมันก็บ่ได้ปัญหาดอกเพราะว่า
เออ
อยู่นี่มันก็15รายแล้วเนาะอ้ยู่นำกันนี่15ล็อก
โอ โอ้15ล็อกอืม
15ล็อกนี่ก็ถ้าทุกคนเลี้ยงแพะเต็มเบิดทุกคอกนี่ก็คือโอเคละ
อืมๆๆ
สามารถออกต่อล็อตหนึ่งนี่คงหลักร้อยแล้ว
หลักร้อยตัวเนาะครับผมเพราะว่าขายพร้อมกันเนาะ
แม่น ถ้าเอาคอกละ10ตัว10ตัวจั่งซี้ก็100ขึ้นแล้ว
แม่นติเนาะอืมแม่นติ
ก็คิดว่าถึงได้จับกลุ่มกัน
อ๋อได้จับกลุ่มกันเป็นกลุ่มนี่เนาะ นี่พี่น้อง โอ้ยอย่างงามเลยอย่างหลาย ผมมักตัวพวกแพะคอกนี่งามแล้วก็หลายตัวมีเยอะ ลงทีหนึ่งพี่น้องโทรมาหาตลอดเลยติ
เออ
โทรมาหาตลอดแล้วนะเออ
เออ โอ้ยว่าหันเพิ่นก็มากันหลายอยู่พ่อค้าแม่ค้าน่ะแต่หางว่าบ่มีแพะสิขายให้เพิ่น
บ่ อ๋อ อื
เพิ่นยิ่งอยากได้แบบ
ม
แม่สาวแม่ท้องเป็น10 20ตัวพู้นน่ะ
ครับผม
เพิ่นสิมาเอาไปเลยน่ะได้เท่าใดก็เอาไป
แม่นแหล้วเนาะ
เป็นแม่พันธุ์น่ะ
อืม
บ่มีให้เพิ่นเพราะว่าแพะแบบนี้มันเลี้ยงง่าย
แม่นแม่นอยู่รู้อยู่ว่าเลี้ยงอืม
มันสู้แดดสู้ฝน
แม่นแข็งแรงพร้อมเห็นบ่อยู่นี่
ขนาดว่าเราเอากฐินมาให้กินมันกินตากฝนเฉยแล้ว
บ่เออว่ะมันบ่แล่นขึ้นคอกบ่ตากฝนเฉยนะ
เออ คันบ่แรงปานใดนี่บ่ขึ้นแต่กิน
เออ บ่แม่นดอกอากาศมันก็ดีเนาะอยู่นี่เนาะอากาศมันธรรมชาติดีพุ่นนี่
แต่ที่จริงอะมันตากฟ้าตากฝนมันก็สิเป็นหวัดเนาะอันนี้มันก็บ่เป็นเดะมันก็อยู่ของมันได้กึบ
เออ เออ อืมมันเป็นกับอากาศมันอากาศมันโอเคอยู่ อาจะกัดมืออากัดมือกัดมือกัดมือ <laughs> อากัดมือกัดมือกัดมืออากัดมือกัดมืออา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  <laughs> เพน้อยเพน้อยเอ้อน่าหยอกพี่น้อง <laughs> เอาละนี่ครับ นี่ครับผมบรรยากาศครับผมคร่าวๆบู๊ยเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง
คันเว้าถึงว่าไอ้การที่จะอยู่ได้ของการเลี้ยงแพะนั่นคือหนึ่งเราต้องแบบปลูกผัก เออ
อ๋อ
ปลูกผักไว้กิน
ครับผม
ทีนี้รายจ่ายเราก็สิน้อยลง
อืม
อย่างข้อยเฮ็ดอยู่นี่รายจ่ายมันก็สิอยู่แค่ว่า ค่าน้ำมันไปตัดหญ้าตัดกฐิน
อืมๆๆ ครับผม
มื้อหนึ่งก็35 บาท
อืม
เออค่าน้ำคนตัดก็เอาไป20 บาท
อืม
รวมรวมแล้วก็สิอยู่นั่นล่ะมื้อหนึ่งก็สิตก50 60
อืมผมเบิ่งแล้วก็มี
ต่อมื้อหนึ่งกับแพะเป็นร้อยจั่งซี้มันก็อยู่ได้
แม่นอยู่ได้อยู่เนาะอืมค่าใช้จ่ายเราก็
อืม ใช้จ่ายลงลดลงมา
อืมลดลงหลายเนาะ
แต่ว่าถ้าจะลดก็คือว่าเราต้องปลูกผักปลูกหญ้าไว้นี่ล่ะ
อืม ครับ เราบ่ต้องซื้อกับข้าวเนาะปลูกผักปลูกหยังไว้ครับผม โอ้หลายครับเนาะ นี่ครับผม ผม
หาปูหาปลาก็สิมีแนวหา
อ๋อเขาก็หาปลาพ่อมาที่
นี่ไปเออ
อืม
มันก็สิอยู่ได้
อืม
นั่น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 อย่าเฮ็ดกันลูก
น่าส้นกันหยอกกันแล้วอืมอืม อ่า อ่าอ่า อืม
มาเลี้ยงอยู่3-4 ปี
อืม
ถึงได้ราขายเลยเศร้าเลย
อืม อ่ะไปพี่น้องนี่เห็นบ่นี่บรรยากาศครับครับ
ได้ไปใส่ลงโทรทัศน์บ่
อยู่แบบมีความสุข
ห้องกันโอ้ยพี่น้องเห็นบ่นี่พี่น้องห้องกันยังมีความสุขเลยเห็นบ่นี่ กินอิ่มกันท้องใหญ่ครับผม อ้าวคุณครับผมเอาบักคันนี้ญาติพี่น้องเพิ่งอยากมาเยี่ยมมายามฝากขอโทษให้พี่น้องเพิ่นแน่ครับผม หามีแพร่ขายอีกครับผม
เบอร์โทร 080 080
080
22
22
11
11
875
875เนาะ
จ้า
อันนี้ฟาร์มพี่เล็กหรือว่าฟาร์มพี่ดำเนี่ย
อันเดียวกันนั่นล่ะ
อันเดียวกัน
ค่ะ
<laughs> พี่ดำพี่เล็กอันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอย่าสับสนนะครับเด้อ
ฟาร์มแพะตาฉาย
ทำเพชรตาสายเนาะ
ที่ลาดเชิงเขา
ที่ลาบเชิงเขา
จ้ะ
โครงการยัง
โครงการพระราชดำริ
ราชลำดีนะครับเนาะก็คือมาอัปเดตให้พี่น้องแหละครับเนาะจังหวัดยังบอกพี่น้องอีแน่นี่
จ้ะ จังหวัดสระแก้วเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
จังหวัดสระแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม พี่น้องเพิ่นเคยมาถามผมว่าท้ายแพ้คือจะบอกราคาแน่ถามแต่ราคาอยู่เรื่อยเลยนี่เออว่ะ
ราคามันก็ตามวัย
ตามไว้เนาะตามไว้เนาะ
แรกเกิดเกิดจักเดือนจักเดือนก็ว่าไปแม่สาวแม่ท้อง
เอาตัวนี้เพิ่นจะลังก็ข้าวคนเพิ่นจะนายเพิ่นเมื่อก่อนจะเป็นราคาจักบาทเอา
ตัวนี้เป็นแม่สาวก็สิอยู่อัน
ข้าวข้าว
5,000 5,000 ถึง 6,000
ตัวนี้ 5,000 ถึง 6,000 เด้อพี่น้องเด้อผมถามราคาให้แล้วนะอย่าว่าผมบ่ถามราคาให้นะ <laughs> ครับผม
จ้ะมันสิอยู่ตามพันธุ์ของมัน จ้ะ
นี่ราคาคร่าวๆกับพี่น้องมีเงินพี่น้องก็เก็บไว้มีราคา 5,000 กว่าเนาะแล้วก็ตัวใด 3,000 กว่า
3,000 กว่านี่สิตัวนี่
อ้าว
รุ่นนี้รุ่นนี้
รุ่นนี้ 3,000 กว่านี่พี่น้อง
3,500นี่ตัวนี้
ครับนี่ 3,500 รุ่นนี้ 3,500 เด้อนี่ผมถามให้แล้ว
มันสิตามวัยของมัน
ตามไว้ของมันนะ ครับผมถามให้แล้วครับผม
คันแม่นรุ่นยานม
รุ่นยานมมีอยู่บ่
คันรุ่นนี่นี่รุ่นยานมนี่ ตัวเนี่ยก็สีขายเป็นแบบเซ็ต
อ๋อ
ก็คือตัวแม่สามตัวผู้หนึ่ง ก็คือ10,000
ตัวนี้จะตัวนี้บ่
นี่รุ่น
ตัวนี้บ่
นี่รุ่นนี่
ตัวนี้ขายเป็นเซตนี่
นี่
แบบนี้พี่น้องเนี่ย
นี่รุ่นตัวผู้นี่
เดี๋ยว
ตัวสีไปนี่
ครับผมได้พูดแล้ว ตัวแม่สองตัวผู้หนึ่ง
ตัวแม่สามตัวผู้หนึ่งนั่นสิขาย
ก็เป็นสี่ตัวมันที่สั่น
สี่ตัวคือ10,000 สิขายเป็นชุดเป็นชุด
อ๋อ ขายสองคู่พี่น้องแต่ว่าตัวแม่สามตัวผู้หนึ่งเป็นชุด ถ้าอันทั้งอันพี่ดำพี่เล็กขายนี่ก็ราคาประมาณ10,000เนาะ
จ้ะ
ครับผมนี่ละข้าวก็ให้พี่น้องอีตัวนี้เอาไว้จังไดเอาไปกอดนอนบ่นี่ <laughs> ตัวนี้บ่ขายเนาะนี่เนาะเฮ้น่าฮักขายไงนี่เอ้ย
นี่ไว้ซ้ำนี่ก็สิ
<laughs> ว่า
ขายอยู่ไอ้คู่ละ
คู่ละ
เออ คู่หนึ่งก็สิประมาณ 5,000
โอ้ 5,000
ถึง 6,000
ตัวผู้หูตัวแม่เป็นคู่จ้ะ
ตัวแม่
ตัวแม่สองตัวเลย
แม่น
ครับผม พี่น้อง เฮาได้ความรู้คร่าวๆแล้วพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งเจอกันใหม่ครับผม
ตามวัยไป
ตามวัยไปเนาะ มันจะไปไสพุ่น <laughs> พุ่น เดี๋ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้เนาะพี่เนาะ เนาะพี่ดำเนาะ ส่ำนี้เนาะ จ้า ครับผม ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับผม สวัสดีจ้า